เผลอใจรักตอนที่24ซินมาและน้ำหวานเตรียมขึ้นจากน้ำเพราะซินมาไม่อยากเห็นยูตะที่กำลังสอนฟาร์มอยู่ใกล้ๆดูเหมือนเขาพยายามจะชั่วโมโห ทำไมต้องมายั่วโมโหเขาด้วยและทำไมเขาต้องโกรธ เวลาที่ยูตะอยู่กับคนอื่น คนอื่นที่ว่าก็เพื่อนของเขานะ มันรู้สึกหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ข้างๆฟาร์ม ส่วนยูตะเองอยู่อีกล็อกหนึ่งที่เป็นส่วนของรุ่นพี่ ตรงนั้นก็มีฮาซัน แต่ว่าลูกตาลก็ถูกกักตัวไว้ตรงนั้นเหมือนกัน ส่วนพัดโบกกับเกาซานไปแล้ว น้ำหวานก็อยู่อีกโซนหนึ่งซึ่งเป็นของผู้หญิง พอแต่งตัวเสร็จดูเหมือนฟาร์มจะลื่นและตอนนั้นฟาร์มก็ล้มลงไปยูตะเข้าประคองเป็นยังไงบ้างนั่นสิเป็นยังไงบ้าง ซินมาก็เป็นห่วงเพื่อน ฉันไม่เป็นไรว่ะซินมาแต่ว่าเจ็บข้อเท้าอ่ะคงจะเดินไม่ไหว เดินไม่ไหวเหรอถ้าอย่างนั้นฉันว่าให้ฉันประคองนะ ซินมากับยูตะมองหน้ากัน ในขณะที่ประคองยูตะก็ฉวยโอกาสนั้นจับมือของซินมา ซินมาเหลือบมอง ก่อนที่จะสะบัดหน้าหนีและชักมือออกเพราะเขาเองสัมผัสในขณะที่ช่วยกันประคองฟาร์ม แต่ฟาร์มก็ลุกขึ้นยืนเองไม่ได้ทำให้ยูตะต้องอุ้ม ซินมาเองก็เดินนำหน้าไปก่อน พร้อมกับถือกระเป๋าของฟาร์มไปด้วยเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้องฟาร์ม ผมลื่นนะครับพี่น้ำหวานเจ็บข้อเท้า อ๋ออย่างนั้นมาให้พี่ดูหน่อย น้ำหวานดูข้อเท้าของฟาร์มแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไรถึงขั้นเดินไม่ได้ เธอได้แต่มองหน้าฟาร์มนิดหน่อยก่อนที่จะหันไปมองเพื่อน จากนั้นเธอก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ยูตะแกก็ไปส่งน้องเขาที่ห้องกันแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันเนี่ย จะพาซินมาไปที่ตึกซะหน่อยฮะแกจะพาน้องไปที่ตึก ใช่ พอดี ที่บ้านฉันน่ะตุ๋นยาจีนเอาไว้ฉันว่าจะให้น้องซินมาดื่มบำรุงกำลังซะหน่อย ถ้าแกไปส่งน้องฟาร์มแล้วก็ตามไปแล้วกันนะอ๋อได้สิ ฟาร์มมองยูตะที่อุ้มเขาตัวปิวยิ้มจนแก้มจะฉีกถึงรูหูอยู่แล้วดีใจและกันหนา ดีใจที่จะไป เจอซินมาที่ห้องของรุ่นพี่น้ำหวานอย่างนั้นเหรอ เขาถูกพาส่งมาที่ห้องของตนเอง พี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวสิครับพี่จะทิ้งผมเหรอครับ ทิ้งอะไรพี่ไม่ได้ทิ้งซะหน่อย พี่ก็มาส่งแล้วไงครับแต่ว่า พี่ เอาละ เอาเป็นว่าพี่รู้นะว่าน้องไม่ได้เจ็บมากแต่พี่ก็มาส่งแล้ว ถ้าน้องอยากจะให้พี่อยู่อีกก็ พี่คงจะอยู่ไม่ได้จริงๆ ก่อนออกจากห้อง เขาเห็นถุงขนมที่เขาฝากไว้ให้กับซินมาเมื่อคืนอยู่ในห้องนี้ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรและเดินออกไป ฟาร์มเองถึงกับหงุดหงิด แต่เขาก็นึกขึ้นได้เพราะหันไปเห็นถุงขนม คราวนี้เขาคงทำอะไรได้ยากยูตะอาจจะรู้ทันแล้ว น่าเจ็บใจชะมัดเลยทำไมคนอื่นๆถึงได้ทิ้งฉันไปหมดเนี่ย ไม่น่าเลย เสียงเคาะประตูดังขึ้น และถูกผลักเข้ามาโดยที่ฟาร์มยังไม่ทันเดินไปที่ประตู รุ่นพี่สองคนวานและซีเดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับบอกให้ฟาร์มทำเรื่องอย่างหนึ่งให้ ฟาร์มเองทำท่าเหมือนถูกบังคับแต่จริงๆแล้วเต็มใจทำให้ทุกอย่าง เรื่องนี้เป็นความลับของเขาสามคน แต่ฟาร์มไม่เชื่อหรอกว่าจะมีแค่สองคนรุ่นพี่ที่วางแผนนี้ มันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน เรื่องสำคัญที่จะทำได้ถึงขนาดนี้ ถ้าไม่มีคนบงการมาสองคนนี้คงไม่กล้าทำแน่ๆ แล้วใครกัน เป็นคนที่บอกหรือสั่งรุ่นพี่สองคนนี้ได้ เส้นมากำลังทานอาหารอยู่กับน้ำหวาน ยูตะก็เดินเข้ามา โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยน้ำหวาน ก็มากินสิ ซินมา โอ้ กินไปนิดเดียวเอง อิ่มแล้วเหรออะไรกัน เห็นหน้าพี่ถึงขั้นกินไม่ลง แสดงว่าเห็นหน้าพี่แล้วอิ่มอกอิ่มใจใช่ไหมจ๊ะ ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะไอยูตะ น้องเขาเห็นหน้าแกที่กินไม่ลงอ่ะเพราะว่า <laughs> อย่างอื่นมากกว่านะไม่ได้อิ่ม ไอหวานแกพูดดีนักเมื่อกี้ฉันเห็นว่าแกน่ะลืมของไว้ในรถแกไปเอาของในรถหน่อยสิฉันลืมอะไรลืมเหรอลืมสิ ยูตะถึงกับทำตาโตยักคิ้วหลิวตา น้ำหวานเองถึงกับร้องอ๋อในใจก่อนที่จะเดินออกไป เดี๋ยวสิครับพี่ ไม่ต้องเรียกหรอกนะไอ้หวานลงไปเอาของแป๊บเดียวอยู่กับพี่สองคนพี่ไม่กัดหรอกนะ ผมไม่ได้กลัวซะหน่อย ทำไมล่ะ ไม่ได้กลัวแล้วเรียกน้ำหวานเสียงหลงเลยนะ ก็ผมไม่อยากอยู่กับพี่นี่ครับ แล้วพี่ล่ะทำไมไม่ดูแลไอ้ฟาร์มมันเจ็บขาไม่ใช่เหรอ ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก น้ำหวานไม่ได้บอกเหรอ ก็เปล่านี่ครับ ไม่ได้เป็นอะไรมากจริงๆพี่รับรองถ้าไม่เชื่อไอ้หวานมาก็ถามได้ พี่น่ะเป็นคนที่เอ็นดูเด็กนะจะทิ้งได้ยังไง และชอบเอ็นดูเราเป็นพิเศษด้วยซินมา ไม่ต้องมาดูแลผมหรอกครับผมมีคนดูแลอยู่แล้ว มันดูแลเหมือนกันในที่ไหนเล่า อีกหน่อยไอ้หวานมันก็จะแต่งงานฮะพี่น้ำหวานจะแต่งงานเหรอครับ ใช่มันมีคู่หมั้นแล้ว เราก็อย่าสนิทให้มันมากไปเดี๋ยวคู่หมั้นมันรู้จะหึงเอา พี่โกหกผมหรือเปล่าเนี่ยทำไมพี่น้ำหวานไม่เห็นบอกผมเรื่องนี้ เรารู้อะไรมั่งเนี่ยนี่พี่ว่าผมโง่เหรอครับ ก็ใช่นะสิ พี่อ่ะบอกชอบน้องอยู่ทุกวันตามตื้อจนขาจะขวิดอยู่แล้ว น้องยังไม่รู้เลย หรือจะให้พี่เนี่ยต้องใช้กำลังเฮ้อ อะไรกันไอ้ยูตะก็จะใช้กำลังอะไร มาเร็วจังวะ แกว่าอะไรนะ ก็ถามว่าทำไมแกมาเร็วจัง ก็ต้องมาเร็วสิ ปล่อยน้องอยู่กับแก เดี๋ยวแกทำอะไรน้องจะทำยังไง พอกันเลย ถ้าอย่างนั้นฉันกลับห้องดีกว่า อยู่ไปก็ไม่มีใครอยากจะคุยด้วย เฮ้ย ไปดื้อๆอย่างนี้เหรอ แกยังกินไม่อิ่มเลยนะ ไม่กงไม่กินไปแล้ว ไม่มีอารมณ์ ยูตะเดินงอนออกจากห้องไปแล้ว ซินมาเองถึงกับทำตาปริบๆพี่น้ำหวานครับ คือเขางอนจริงหรือว่าเขาแกล้งกันครับ ถ้าทำมันจะงอนจริงอะ แต่ก็ไปปล่อยมันเถอะ เดี๋ยวมันก็หายเองแหละ หายเองเหรอครับ ก็ใช่ มันไม่เป็นอย่างนี้บ่อยหรอก อย่ากังวลไปเลย แต่ก็ดีเองนั่นแหละ ซินมาเองก็รู้สึกสิ ยูตะ แคร์เขาอย่างนั้นเหรอ แถมน้ำหวานยังบอกให้เขา ลองเปิดใจและลองคบหากับยูตะ ถ้ามันไม่ดี ก็แค่ เลิกคบมันก็เท่านั้น มันทำให้เขาคิดหนัก ถ้าน้ำหวานพูดอย่างนี้ แสดงว่ายูตะก็ไม่ใช่คนเลวร้าย หรือว่าคนเจ้าชู้ แต่กับฟาร์มล่ะ เท่าที่เขาเห็น เฮ้ย เขาไม่อยากจะเสี่ยงข้อนี้จริงๆ ยูตะกลับมาที่ห้องก็นอนไม่หลับ เขาคอยแอบมองว่าน้ำหวานจะไปส่งซินมาตอนไหน พอน้ำหวานออกมาจากห้อง เขาก็ออกมาจากมุมมืด ทำให้ทั้งซินมาและน้ำหวานตกใจ แกทำบ้าอะไรเนี่ย ฉันกับน้องตกใจหมด ก็เดี๋ยวฉันไปส่งน้องเขาเอง แกเป็นผู้หญิง ไม่ต้องออกไปจากห้องกลางดึกหรอก ฮะ เออ ตามนี้แหละ อ่ะ น้อง ตามพี่มาสิ ยูตะเว้นระยะห่าง ไม่เดินเข้าใกล้น้อง เพียงแต่เดินนำหน้า ก่อนจะขับรถ พาน้องมาที่ตึกซี เขาไม่อยากนั่งรถราง แล้วก็ไม่อยากนั่งกระเช้า กระเช้านั้นมันก็มาไม่ถึงตึกซีอยู่ดี ขอบคุณครับที่มาส่ง ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวสิครับ ว่ายังไง พี่อ่ะ ขอโทษนะ ที่ทำให้น้องลำบากใจ ต่อไปนี้พี่จะอยู่ห่างๆน้องก็ได้ น้องจะได้ไม่ลำบากใจ พี่เองก็รู้ว่าพี่นั่นมันก็ไม่เหมาะกับน้องหรอก อีกอย่างนึง พี่ไปดีกว่า เดี๋ยวสิครับ เซนมาได้แต่มองรถของยูตะที่ขับออกไป อยู่ๆยูตะก็น้อยอกน้อยใจอะไรขึ้นมา อุตส่าห์จะใจอ่อนอยู่แล้วเชียว แกกลับมาแล้วเหรอ ไอ้ฟาร์ม แกลงมาได้ไงเนี่ย ทำไม ฉันมีขาลงมาไม่ได้หรือไง ทำไมแกพูดอย่างนั้นล่ะ ฉันไม่ได้ว่าแก ขนาดนั้นนี่ฉันเห็นว่าแกเจ็บขา แกหาว่าฉันแกล้งเหรอ เปล่า ทำไมแกถึงพูดแบบนี้ปกติแกไม่เป็น ฮะ ฉันก็ไม่เป็นหรอกนะ แต่คำพูดของแกน่ะมันทำให้ฉันเนี่ยต้องพูดออกมาแบบนี้ ฉันเจ็บจริงแล้วก็หายแล้ว ฉันไม่ได้แกล้งซะหน่อยแกต่างหากที่พูดเหมือนฉันแกล้งอ่ะ ฉันอุตส่าห์ลงมารอแกเพราะเป็นห่วง เห็นว่าแกกลับดึก เฮ้อที่ไหนได้แกกลับมาว่าฉัน แล้วคืนนี้แกก็ไปนอนห้องแกนะไม่ต้องมานอนห้องฉัน ฉันจะรอบอกแกเรื่องนี้ด้วย ฟาร์มเดี๋ยวก่อนดิฉันไม่ได้จะว่าแกซะหน่อย ฟาร์มเองกลับไปที่ห้องแล้วซินมาเองก็ได้แต่เดินคอตกกลับมาที่ห้องของตนเอง ยูตะก็มาเว้นระยะห่างเขาแถมฟาร์มก็มาเข้าใจผิดคิดว่าเขาว่าอีก เขาไม่ได้เคยคิดจะว่าเพื่อนเลยสักนิด พอมาที่มหาลัยซินมาเองก็นั่งเศร้าอยู่กับลูกตาล ส่วนฟาร์มนั้นกลับย้ายที่ไปนั่งไกลจากกลุ่มของเพื่อนๆ ไอ้ฟาร์มมันเป็นไรเนี่ย เมื่อคืนนี้มันโกรธฉันหาว่าฉันว่ามัน ฉันไม่ได้ว่านะลูกตาล ซินมาฉันรู้ว่าแกไม่ใช่คนอย่างนั้น ไอ้ฟาร์มมันเป็นคนคิดมาก มันเป็นคนคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยมันคิดไปเอง ดอลูกตาล ใช่อย่าไปเอาอะไรไก่ฟาร์มมันเลยเดี๋ยวมันก็หายโกรธ พัดโบกเองก็ปลอบใจเพื่อนเหมือนกัน พิชยาผู้หญิงหนึ่งเดียวได้แต่ถอนหายใจตลอดเวลาเขาเฝ้าสังเกต พฤติกรรมเพื่อนทุกคนโดยเฉพาะฟาร์ม ที่ไม่จริงใจกับเพื่อนเหมือนที่เพื่อนๆจริงใจกับเขาแต่เธอก็พูดอะไรไม่ได้เพราะถึงยังไงฟาร์มก็คือเพื่อนคนหนึ่งของเธอ แล้วก็ไม่อยากให้กลุ่มของเพื่อนต้องมาแตกคอกัน ได้แต่คอยปลอบเพื่อนอยู่ห่างๆ เวลาเพื่อนมีปัญหาหรือเข้าใจผิดกัน แต่ฟาร์มตีตัวออกห่างไปแบบนั้นเธอว่ามันเป็นการดี ฟาร์มจะได้รู้ว่า อยู่กับคนที่จริงใจแล้วมันไม่มีความสุข ก็ไปอยู่คนเดียวนั่นแหละจะได้มีความสุขมากๆดีไม่ดีก็เจอคนที่เห็นแก่ตัวยิ่งกว่า ดูซิฟาร์มจะทำยังไง อีกหน่อยถ้าคิดได้คงกลับมาเอง ลูกตาลและเพื่อนๆมาทานอาหารพร้อมกับ โยเนียเชิญเพื่อนของลูกตาลทุกคนมาทานอาหารด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ต้องมีฟาร์มด้วย ฟาร์มไม่พูดไม่จาทานอาหารเงียบๆแต่หูก็ฟังตาก็คอยเฝ้าสังเกตเหลือบมองอยู่เป็นระยะระยะ ลูกตาลมีอะไรขาดเหลือก็บอกพี่ได้นะ ทุกคนเลยถ้าอยากได้อะไรเพิ่มก็บอกพี่ ไม่มีอะไรครับรุ่นพี่ผมไม่อยากได้อะไรแล้ว มันก็จริงเนาะ มีแฟนดูแลแล้วอ่ะคิงของพี่ก็เลยไม่มีความหมาย อย่าพูดอย่างนั้นเลยนะครับ คือผมไม่อยากรบกวนรุ่นพี่มากกว่า แล้วฟาร์มล่ะเป็นยังไงเงียบเชียว อยากได้อะไรเพิ่มไหม ไม่ดีกว่าครับผมไม่อยากรบกวนใครเล็กอย่างหนึ่ง ก็คงไม่มีใครอยากดูแลผมด้วยมั้งครับ ผมอิ่มแล้วนะครับผมขอตัว ฟาร์มลุกเดินไปทำให้โยเนียออกอาการไม่พอใจ โยเนียกำลังต่อต้านเขา หรือจะทำอย่างนี้เพื่อให้คนอื่นรู้ว่า โยเนียกำลังประชดเขาอย่างนั้นเหรอ ทุกคน ต่างหันมามองโยเนีย ขอโทษด้วยนะครับรุ่นพี่ไอ้ฟาร์มมันหมู่นี้มันไม่ค่อย จิตหลุดนะครับ ไม่เป็นไรพี่ไม่ถือ งั้นน้องๆอ่ะทานเถอะนะ ครับครับ ซินมาได้จะเหลือบมองเขาต้องเคลียร์ใจกับฟาร์มให้รู้เรื่องก่อนที่มันจะไปกันใหญ่ ดูเหมือนฟาร์มโกรธเขาและจะพาไปหาทุกคนมันไม่ได้สิ แต่พอเขาจะตามฟาร์มไปพอรู้ว่าฟาร์มอยู่ที่ไหน พอลูกตาลเพิ่งวิ่งมาบอกเขามาคู่ว่าฟาร์มอยู่ที่หน้าห้องน้ำแต่เขาเห็นฟาร์มคุยกับยูตะอยู่ สองขาของเขาก็หยุดชะงัก ก้าวถอยหลังช้าๆเพื่อไม่ให้สองคนนั่น ได้ยิน หรือว่าหันมาเห็นเขาซะก่อน พอเห็นทั้งสองคนนั่นกอดกัน เขาก็หันหลังแล้วก็วิ่งทันที ทำไมมันต้องรู้สึก เสียใจ แล้วก็เศร้า น้ำตามันพาจะไหลออกให้ได้ แล้วเขาก็โคนเข้ากับโยเนีย เป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่ารุ่นน้อง ไม่เป็นอะไรครับผมไม่เป็นอะไร ซินมาไม่เป็นอะไรแล้วร้องไห้ทำไมเจ็บตรงไหนบอกพี่ ผมไม่เป็นไรครับ โห ไม่เป็นไรได้ไง ดูสิแขนก็ถลอกเนี่ย ขาด้วยหรือเปล่า เขาดูขาของน้องก็เห็นว่ามีรอยถลอก โยเนียจึงพาไปห้องพยาบาล ขอบคุณมากครับรุ่นพี่ผมเองที่ซุ่มซ่าม ทำไมต้องวิ่งและต้องวิ่งเร็วขนาดนั้น หรือว่าเห็นอะไร เปล่าหรอกครับ ผมแค่ เจอตุ๊กแกแล้วตกใจ ฮะ มีตุ๊กแกด้วยเหรอ ไม่น่าจะมีนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรื่องนี้พี่จะจัดการให้ ในห้องน้ำใช่ไหม อ๋อครับ มันน่ากลัวมากเลย เอาล่ะถ้าอย่างนั้นพี่จะหาไอ้ตุ๊กแกบ้านั่นให้เจอที่ทำให้น้องซินมาต้องล้ม ดูสิ เป็นแผลเลย เออขอบคุณมากครับแค่นิดเดียวเอง ซินมารู้สึกเกรงใจเพราะโยเนียก็ดูแลนักศึกษาทุกคนดีแต่ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ พอยูตะรู้ว่าน้องล้มเขาจึงมาหาในห้องพยาบาล ซึ่งโยเนียบังคับให้น้องอยู่ที่นั่นจนกระทั่ง เลิกเรียน ไม่ต้องมาจับผมครับ อะไรกันเนี่ยพี่ก็แค่มาดู พี่ขอโทษ ที่พี่สัญญาว่าจะเว้นระยะห่าง พี่ก็แค่อะไรครับ ไม่ต้องมาดูผมก็ได้ผมอะล้มเองเจ็บเอง ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาดูนะครับ พี่ไม่ใช่หมอซะหน่อย นั่นสินะ พี่ไม่ใช่หมอ อย่างนั้น หายไวๆแล้วกัน พี่ไปละ ยูตะเดินออกไปจากห้องด้วยสีหน้าเศร้าๆเขาเองถึงกับกำหมัดต่อให้เขาทำยังไงก็ไม่เป็นที่ถูกใจของซินมาเลยสักนิด ทำอะไรมันก็ดูไม่ดีในสายตาน้องไปซะหมด เขาดูชั่วและเลวขนาดนั้นเลยเหรอ